Lisa ตำนานแบรนด์แย่งตัวตัวแทน LVMH พูดถึงแบบนี้ สื่อเกาหลีชี้ เซลีน บุกาลีเอ่ยถึงเป็นต้องนึกออก ส่องหุ้น YG ร่วงต่อเนื่อง สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ ในวันนี้นะคะ เก้า พฤศจิกายน หุ้นของ YG ได้ร่วงลงนะคะ สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หกหมื่นห้าร้อย โคเรียวอนนะคะ ก็คือช่วงนี้ก็จะมีการขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ แล้วในวันที่ หก พฤศจิกายนค่ะ หุ้นได้มีการเพิ่มขึ้นถึง หกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกหมื่นสี่พัน โคเรียวอนนั่นเองค่ะ ก็คือได้มีการขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ อย่างไรก็ตามในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตามที่สื่อได้มีการรายงานออกมาก่อนหน้านี้ คาดว่า YG จะออกมาแถลงในเรื่องสัญญาของ BLACKPINK ในเดือนนี้ พร้อมกับเปิดตัวเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของ YG นะคะ อย่างน้องๆ Baby Monster นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนั่นเองล่ะค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไป ในส่วนของเรื่องแบรนด์หรูหรานะคะ ที่น้อง Lisa เป็น จี บี เอ ค่ะ ล่าสุดทางสื่อเกาหลีได้มีการตีข่าวค่ะ ซึ่งมีตัวแทนในเครือ LVMH นะคะ มาร์คอองตวนจาเมตค่ะ เลขาธิการทั่วไปของกลุ่ม LVMH ได้มีการตอกย้ำถึงความนิยมของผลิตภัณฑ์ความงามในเกาหลีใต้ ผู้บริโภคของคนรุ่นใหม่นะคะ ชาวยุโรปทางเจมิดได้มีการพูดติดตลกว่า ในฝรั่งเศสไม่มีใครมอง Lisa BLACKPINK โดยไม่เอ่ยชื่อแบรนด์นะคะ ที่เป็นทูตของตัวแทนของ LVMH อย่างเซลีนและบุการีนั่นเองล่ะค่ะ แฟนๆต่างก็ชี้เลยนะคะว่า Lisa ต้องบุการีเซลีนก็ต้องบุการีนะคะ ถ้าเอ่ยถึงเซลีนและบุการีก็ต้อง Lisa เท่านั้นนั่นเองล่ะค่ะ แฟนๆนี้ต่างก็ชี้เลยนะคะว่าไหนแอนตี้บอกว่า Lisa จะโดนแบรนด์หรูหราลอยแพค่ะ ซึ่งมีทั้งสองแบรนด์ก็คือออกตัวแรงมากๆ อย่างเซลินและบุการีค่ะ ก็คือลงโซเชียลมีเดียย้ำๆนะคะ ตอกย้ำลูกรักลูกแพงเป็นอย่างมาก ทั้งเลขาของ LVMH นะคะ ก็ยังชี้ชัด ตอกย้ำถึงความนิยมของน้องเลขาธิการออกมาออกตัวแรงขนาดนี้นะคะ ใหญ่จะพลาดคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ